ตี้เฮียนมาเนี่ย ไม้ว่าไม้ชอบวิชาสังคมเจ้า เพราะว่ามันสอนเกี่ยวกับก๋านใช้ชีวิตในสังคม และแหมอย่างตั๋วไม้อยากเป๋นนักสังคมสงเคราะห์เจ้า เพราะว่าไม้ชอบจ้วยเหลือคนอื่น แล้วก็ก๋านตี้เฮาจ้วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันเยียะหื้อเฮามีความสุขโดยตี้เฮาบ่ฮู้ตั๋วเจ้า เฮามีหยังตี้จะจ้วยเหลือกั๋นได้ก็จ้วยเจ้า มันเป๋นสิ่งตี้เฮาทำความดี แล้วก็เมื่อเฮาเป๋นแบบอย่างแล้ว คนรุ่นหลังก็จะทำตวยเฮามา ต่อจากนั้นคนดีในสังคมก็จะเพิ่มขึ้นเจ้า แล้วจากสังคมก็จะขยายกว้างไปเถิงระดับประเทศชาติ แล้วประเทศชาติก็จะน่าอยู่เจ้า แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้า เวลาเปิ้นทำพระราชกรณียกิจอะหยังต่างๆ เนี่ย เปิ้นจะทำโดยบ่หวังสิ่งตอบแทน ต้านทำทุกอย่างเพื่อหื้อปวงชนชาวไทยได้อยู่อย่างเป๋นสุขเจ้า